สวัสดีครับ กลับมาพบกับเชนในคลิปที่ 2 นะครับ วันนี้เชนจะมาแนะนำลูกค้าทุกท่านที่มีความกังวลใจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำจากสิว หรือว่าความหมองคล้ำที่เกิดจากแสงแดด โปรแกรมการรักษาของทาง kskill clinic ของเรา เรียกว่าโปรแกรม Qswitch Nd:YAG ตัวนี้จะช่วยในเรื่องลบเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเรามาดูเครื่องมือกันดีกว่า เรียกว่าเครื่อง Qswitch Nd:YAG นะครับ ได้รับมาตรฐาน FDA นะครับ จากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้รับอย.จากประเทศไทยนะครับ ต่อมาเราจะให้เจ้าหน้าที่แนะนำขั้นตอนการทำหน้าว่าจะทำเริ่มต้นขั้นตอนแรกกันยังไงนะครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้ก็เป็นการเริ่มทำ Qswitch นะคะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการยิงทั่วหน้านะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ เพราะตัวเลเซอร์เนี่ยนะคะจะไปช่วยจับเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็ทำลายเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวใสขึ้น คุณแพทรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกคันๆยิบๆค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะสำหรับลูกค้าที่จะมาทำก็ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดที่2นะคะ คือการยิงเน้นรอยดำนะคะ ฝ้ากระนะคะ
เริ่มยิงนะคะ
ตัวนี้นะคะเลเซอร์ของเราเนี่ยจะไปจับตัวเซลล์ผิวที่เข้มผิดปกตินะคะ จะทำให้รอยเนี่ยดูจางลงนะคะ เจ็บไหมคะคุณแพท
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ แต่เจ็บกว่าตอนแรกไหมคะ เจ็บกว่าครั้งแรกไหม
ไม่นะคะ รู้สึก
โอเค สำหรับลูกค้าที่ยิงไปนะคะ อาจจะทาเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องการลดริ้วรอยนะคะ พวกรอยสิวต่างๆ ก็ใช้ควบคู่กันก็จะเห็นผลดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมีการแนะนำผลิตภัณฑ์อีกทีนึงนะคะ
ทั่วหน้าแล้วอะ
ตอนนี้เราก็ยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าหน้าลูกค้านะคะ จะไม่มีการแดงนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาทำไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าหน้าจะแดงหรือว่าโดนแดดไม่ได้นะคะ ตอนนี้ปกติเนาะและเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีการมาร์กหน้าให้นะคะ เป็นการป้องกันการระคายเคืองจากการทำเลเซอร์นะคะ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันนะคะว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ